สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วสำหรับคลิปช่อง LS สายแก่กันนะครับ วันนี้เรามาใน เป็นทริปท่องเที่ยวนะครับ นี่พอดีผมมาที่น้ำตก อ่า น้ำตกซันตาเถรนะครับ มันอยู่ในเขต ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาเขียวนะครับ หรือว่าเขาชมพู่นั่นเองนะครับ วันนี้ก็มาโดยสกูปปี้ไอนะครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่าย ตอนที่ใส่หมวกหรือว่าผมว่าไม่ไม่ได้อ่าเอาที่ติดหมวกมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเดินชมกันดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าเขาเรียกอะไรนะครับ เป็นเขื่อนเล็กๆนะครับ โน่นนะครับเขื่อนเล็กๆให้น้ำ กั้นน้ำไหลนะครับถ้าเตรียมชุดมาด้วยนี่ น่าเล่นนะครับ เล่นน้ำเหมือนเด็กๆสักหน่อยนะครับ ย้อนอดีต นี่ครับเด็กๆเด็กน้อยเต็มเลยนะครับ น้ำใสนะครับ น้ำใสนะฮะ น้ำตกซันตาเถรนะครับ อยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ อ่าเขามีมีป้ายบอกว่าน้ำตกอยู่ทางนู้นนะครับ มันจะไปลำบากหรือเปล่านะครับอ่าเดี๋ยวลองไปดูดีกว่านะครับ ตรงนี้ก็ข้ามก็ระวังลื่นด้วยนะครับ ผมเองก็ยังไม่มั่นใจตัวเองเหมือนกันนะครับ อ่ะ ผ่านไปด้วยดีสำหรับการ ทดสอบ ด่านที่หนึ่งนะครับ ไปเดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปตรงจุดที่เขาบอกว่าเป็นน้ำตกนะครับ โอ้โห ต้นไม้ร่มรื่นมากเลยนะครับ โอ้โห ทางขึ้นไป ตรงนี้อะไรจังเกิล อ่านไม่ออกนะครับ ลองขึ้นไปดูหรือเปล่า ลองขึ้นไปดูสักนิดนะฮะ โอ้ย ทางชันเอาเรื่องนะครับ อันนี้จะเป็นไม่ใช่บันได เป็นก้อนวางเป็นก้อนหินนะครับ เป็นบันได บันไดอนาล็อก เอ้ย อ่ะ ปีนขึ้นไปนะครับ ได้ยินเสียงนกเสียง แมลงร้องนะครับ เป็นช่วงๆนะครับ เออมองลงไปด้านล่างก็จะเป็นน้ำตกนะครับ อ๋อ น้ำตกอยู่ ด้านข้างล่างนะครับ อ่าเดี๋ยวลองไปข้างล่างกันดูดีกว่านะครับ เอ้ย ทางลงเมื่อกี้นะครับ นี่คือทางลงทางลงจะง่ายหน่อยนะฮะเอ้ยตอนลงจะง่ายหน่อยนะฮะ จะไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะครับ เด็กๆก็ขึ้นได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเดินไปด้านซ้ายกันนะครับ เดินไปด้านนี้กันนะครับ เอ้ยเอ้ย โอ้ต้องเดินฝ่าก้อนหินไปนะครับ เดี๋ยวไปดูน้ำตกกันนะครับ อ่ามีเด็กๆเล่นน้ำกันนะครับ ข้างบนนู้นนะครับน่าจะเป็นน้ำตก
ไอเราก็ตามลูกก็ระวังด้วยมันน่ะ
คิดว่าน่าจะมีหลายชั้นนะครับ เขียนไว้ว่าน้ำตก ซันตาเถรชั้นที่หนึ่งนะครับน่าจะมีข้างบนอีกเรื่อยๆนะฮะ ประมาณนี้นะครับสำหรับที่นี่นะครับสำหรับน้ำตก ซันตาเถรนะครับเดี๋ยวผมจะ ออกไปข้างนอกแล้วก็ขึ้นไปดู จุดชมวิวนะครับที่น้าเขาบอกนะครับว่า มันจะมี ที่สวยๆอยู่บ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปตรงนั้นกันนะครับ อ่าตรงนี้ก็เป็นโอ้โหต้นไม้สวยนะครับ ถ้าน้ำไม่เยอะหน่อยก็คงกระโดดขึ้นไปกระโดดลงมานะฮะ เด็กน้อยก็คง ครับ น้ำตกซันตาเถรอ่า อ่าเราก็จะข้ามไปตรงที่เดิมนะครับ ทางที่เรามานะครับ ข้ามไม่ดีก็ พลาดนะครับต้องข้ามระวังหน่อยนะครับ อ่าทางเดิมนะครับ โอ้ยโอ้ยขึ้นจะขึ้นไหวไหมเนี่ยเอ้ย ตามชื่อนี้เลยนะครับสำหรับ น้ำตกซันตาเถรนะครับ ซันหรือชัน ชันชัน ชันตาเถรนะครับน้ำตกชันตาเถร ที่นี่นะครับ อยู่ที่ชลบุรีใกล้ๆนี่เองนะครับ บรรยากาศ ป่าโอบล้อมนะครับ วันนี้ก็ได้ขี่เจ้าสกูปปี้ไอมานะครับเป็นสายท่องเที่ยว นะฮะโอเค ตอนนี้ก็ผมได้ขึ้นมาตรงที่จุดชมวิวแล้วนะครับ ตรงนั้นก็คือ อ่างเก็บน้ำบางพระนะครับอาจจะมองไม่เห็นนะครับมันไกลมากเพราะมันใช้เลนส์วายนะครับก็ออกไปนู้นก็มองไปนู้นก็เป็นทะเลเลยนะครับ ก็อยู่ติดกับทะเลเลยนะครับอืม นะครับสำหรับที่นี่ก็คือน้ำตกซันตาเถรนะครับ ก็ มีโอกาสก็มาเที่ยวกันนะครับมาเที่ยวมาชมกันนะครับ มันก็เป็นอ่าอุทยานนะครับนะก็จะจะมีเสียค่าเข้าด้วยนะครับ มอเตอร์ไซค์ก็อาจจะถูกหน่อยรถยนต์ก็อาจจะ แพงตาม อ่าไม่แพงนะครับแต่ว่าราคามันจะขึ้นไปตาม ตามอ่าตามความความใหญ่ของรถนะครับเนาะ น้ำตกซันตาเถรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทางนู้นกันนะครับ ไปที่อ่างเก็บน้ำบางพระกันนะครับ ไป เจ้าสกูปปี้ไอคันนี้มันก็ลุยมากนะครับไปไหนมาไหนก็ ลุยดีนะครับ ก็สงสารมันอยู่เหมือนกันนะครับขึ้นเขาคนลงเขาก็ อืดๆหน่อยนะครับเพราะซีซีมันเล็กนะครับนะซีซีมันน้อยนะครับ ก็อย่าทำให้คลัตช์ไหม้ก็พอนะครับอืม ประมาณนั้นเดี๋ยวเราไปอ่างเก็บน้ำบางพระกันครับผมไป ครับตอนนี้ก็ลงมาที่ อ่างเก็บน้ำบางพระแล้วนะครับ บรรยากาศก็จะเขียวชอุ่มเลยนะฮะตรงนี้ผมถ่ายตรงที่มุมที่มัน มันบังต้นไม้นะครับ อ่างเก็บน้ำ ด้วยสกูปปี้ไอคันนี้นะครับ รถเล็กไปเที่ยวบ้างนะครับ อ่าของขายเต็มเลยนะครับนี่ครับ นี่ก็ทางเข้านะครับ อ่ะจะไปไหนกันต่อเดี๋ยว รอดูกันนะครับผมก็ยังคิดไม่ออกว่าจะไปไหนเลยนะฮะ ครับก็คงจะมาจบกันที่ตรงนี้นะครับที่ชลบุรีก็คือ จบลงอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะสะพานสะพานใหม่นะครับสะพานใหม่ที่ชลบุรีนะครับไม่ใช่สะพานใหม่ที่กรุงเทพนะครับ นี่ก็คือ เอา แอล อาร์ ไม่ใช่ไม่ใช่ เอส นะครับสกูปปี้ไอนะครับเนี่ยครับ มาเที่ยวกันบ้างนะครับ มาจบกันด้วยคลิปที่สะพานใหม่ชลบุรีนะครับ ท้องฟ้าสวยมากเลยนะครับนางบัวกำลังกำลังขึ้นนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับขอบคุณผู้ติดตามรับชมใหม่และทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการพูดคุยกันในคอมเมนต์ในแชทนะครับ ก็เดี๋ยว จะทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ได้ชมกันเรื่อยๆนะครับก็อย่าลืมกดแชร์กันให้มากๆนะครับกด กดอ่า subscribe กันให้มากๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ